안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กัน ขอเริ่มที่เรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่าการประกาศ World Tour ของ Baemon Hello Monsters นะครับได้มีการประกาศเพิ่มเติมมาอีก สี่ ที่ด้วยกันรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับบ้านเกิดของสองสาวอาสะและก็รุกะนั่นเอง จากที่ก่อนหน้านี้ Hello Monsters ประกาศไปแล้ว สาม ที่คือโซล นิวเจอร์ซีย์แล้วก็ลอสแอนเจลิสครั้งนี้นะครับประกาศที่ญี่ปุ่นกันต่อคือคานากาวะและก็ที่ สอง คือจังหวัดไอจิ ตามมาด้วยที่ สาม คือโอซาก้านะครับแล้วก็ที่ สี่ คือฟุกุโอกะ สี่ ที่ด้วยกันในประเทศญี่ปุ่น เอาให้แบบกระจายเอาให้มันระเบิดไปเลยนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยมอนสติสเยอะมากและเขาก็ชอบเบมอนสุดๆ เชียร์ตลอดออกงานที่ไหนก็อวยฉ่ำก่อนหน้านี้เนี่ยก็ประกาศว่าจะไปโปรโมททริปด้วย สอง รายการที่ญี่ปุ่นนะครับสองวัน ครั้งนี้ก็ประกาศเพิ่มกับ World Tour ที่จะไปบุกญี่ปุ่นถึง สี่ ที่ และก็ยังมี and more ต่อไปเรื่อยๆนะครับเรามารอดูกันดีกว่าว่าหลังจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยทางค่ายจะประกาศที่ไหนต่อไทยแลนด์จะมาเมื่อไหร่นะครับแต่เราเชื่อว่ามาแน่นอนและคงจะเป็น Impact แล้วละมั้งสเกลนี้น่าจะเลิศนะครับสำหรับเบมอนเพลอๆสองวันด้วยเลย นอกจากนั้นยังมีเรื่องที่เลิศมากๆแบบเลิศแบบโอ้โหร้องว้าวแน่นอนนะครับหากใครที่ยังไม่รู้ข่าว ตอนนี้ทางแฟนคลับของ PHARITA เล่นใหญ่เล่นโตมากเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญ PHARITA ด้วยดาวนะครับที่ชื่อ PHARITA แม่จีนของ PHARITA นะครับจัดให้กับลูกสาวคนสวยคนนี้ได้แบบอลังการมาก ยอมจ่ายเงินนะครับทุ่มเงินจำนวนไม่น้อยเลย เพื่อซื้อสิทธิ์ในการตั้งชื่อดวงดาวนะครับเป็นของขวัญให้กับ PHARITA ชื่อดาวว่า PHARITA เลย ในจักรวาลนี้จะมีดวงดาว PHARITA เกิดขึ้น นี่คือไปสู่จักรวาลของจริงนะครับ PHARITA แบบออกนอกโลกไปแล้วความดังของมอนสเตอร์ PHARITA ไม่รักจริงไม่ทำให้ขนาดนี้ไม่เลิศจริงไม่มีดวงดาวเป็นชื่อของตัวเองนะครับล่าสุดนี้ดาวที่ชื่อว่า PHARITA กำลังจะถือกำเนิดขึ้นในจักรวาลนี้แล้ว โดยแม่จีนเป็นคนซื้อให้น้องแพรเองเลย จากที่ไปหาข้อมูลมานะครับการซื้อดาวนี้เนี่ยก็เป็นการซื้อชื่อดาวบนเว็บไซต์ อาจจะไม่ได้เอาไปใช้เรียกในจักรวาลจริงๆ แต่แฟนๆเขาก็แบบแซวน้องแพรกันว่าโหแม่จีนเนี่ยเขาซื้อดาวให้ขนาดนี้คือแบบไปสู่จักรวาลเลยลูกสาวสวยระดับนั้น ต่อให้จะไม่ได้ไปใช้ในการเรียกชื่อทางดาราศาสตร์อะไรจริงจังนะครับแต่นี่คืออีกหนึ่งเรื่องดีๆ ที่แม่จีนเนี่ยทำให้ PHARITA และก็ PHARITA เนี่ยไปสู่จักรวาลด้วยความแบบมีชื่อดวงดาวเป็นของตัวเองประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาอัปกันต่อมาเมาส์กันต่อคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับ อันยอง